ไประยองสักนิดหนึ่งระยองก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ซุ่มผลิตนวัตกรรมออกมาทุกปีแล้วเยอะด้วยนะครับ
ชายหาดทะเล ค่ะ ใช่ ค่ะ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณหมอภคพลครับเชิญคุณหมอบาสครับ
ภคพลค่ะค่ะ
ก็สวัสดีครับ ก็ ก่อนอื่นขอบคุณทางสรพนะครับที่วันนี้ได้ให้เกียรติมา พูดคุยนะครับ แล้วก็เรื่องของ เรื่องของตัวโรงพยาบาลระยองเนาะก็ไม่ได้เสียงแหบๆนิดนึงนะครับเพิ่งหายเพิ่งหายหวัดมา แต่ test โควิดแล้วไม่เป็นนะฮะสบายใจได้ก็ฟูไม่เป็นนะครับ ก็ ก็ขอบคุณครับที่จริงก็ผมว่าผมน่าจะเป็นเหลือประเด็น pain point ของตัวจะทำยังไงให้นวัตกรรมมันเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็อย่างที่สองทำไงให้นวัตกรรมเนี่ยคงในระบบได้ ขยาย phase เป็นยังไง แล้วก็ผลลัพธ์ที่เห็นนะครับ คงจะเป็นสี่หัวข้อหลักๆ ที่ผมคงจะพูด point ตรงนี้นะครับ ก็ในส่วนของโรงพยาบาลระยองนี่ก็ซุ่มอย่างที่อาจารย์บอกซุ่มมาเรื่อยๆนะก็ทำเพราะว่าต้องบอกว่าหนึ่งด้วยถ้าเกิดเราทำ SWOT เนี่ยก็คือเราจะมีจุดแข็งอันหนึ่งที่เราแน่ๆของเราก็คือเรื่องของ policy นโยบายที่ผู้บริหารสิบ สิบกว่าปีเนี่ยไม่เปลี่ยนเลยก็คือเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมเป็นหนึ่งในที่จะต้องเป็นจุดที่คิดว่าพัฒนา เพราะว่าพอเราวิเคราะห์อันหนึ่งก็คือตัวเรื่องของโอกาส opportunity เราเนี่ยก็คือเราเนื่องจากบริบทเราเป็นพื้นที่ อี ซี ดังนั้นเนี่ยเรื่องจุดแข็งกับโอกาสของเราเนี่ยเราพยายามผลักดันตรงนี้คิดว่าเทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยเรามีความพร้อมแล้วก็งบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยหรือนโยบายเนี่ยสอดคล้องที่ทำให้เกิดในส่วนนี้ขึ้นมาได้นะครับ ขอขอ pointer ได้ไหม โอเคครับ อันนี้เลื่อนโอเคครับก็ที่จริงของของตัวโรงพยาบาลระยองเนี่ยก็ที่จริงที่จะให้เห็นรางวัลเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าเอ้เราได้รับรางวัลเยอะอะไรนะครับแต่ว่าการเราส่งเข้าประกวดเนี่ยเราเริ่มรับตั้งแต่ปี หกสิบเอ็ด ที่เราได้รับรางวัลเลิศรัฐของกพลนะครับแล้วก็โดยที่ตอนนั้นเนี่ยเราได้รับรางวัลของสรพเรื่องของ Smart อี อาร์ นะซึ่งก็ทำให้เราเป็นต้นแบบของของพื้นที่ต่างๆซึ่งตอนนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาทำงานในส่วนห้องฉุกเฉินนะครับก็ มีต้นทุนที่ดีแต่ตอนนั้นเราคุยกับทีมเราว่าต้นทุนเรื่องต้นทุนตอนที่เราได้คือ Smart อี อาร์ เรื่องของโครงสร้าง Structure แต่เรามองว่า Structure ยังไงเดี๋ยวอนาคตเพื่อนๆเราก็มีตามเราได้เพราะว่าคือการปรับเปลี่ยนการซื้อการทำแต่ว่า Infrastructure หรือภายในระบบเราเองเนี่ยเราอาจจะต้องพัฒนาอะไรบางอย่างให้เข้าสู่เรื่องของ Smart อี อาร์ หรือ Smart อี ซี เอส ดังนั้นก็เลยมองว่าจุดเริ่มต้นหนึ่งก็คือการได้รับรางวัลการส่งเข้าประกวดแล้วการนำเสนอในบทบาทต่างๆเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่คอยขับเคลื่อนพัฒนางานคุณภาพมันจริงมันมีความน่าเบื่อนะครับในการส่งเข้าประกวดเฮ้ยต้องประกวดอีกแล้วต้องมีคนมาดูงานอีกแล้วแต่สิ่งที่ผมจะชอบบอกในทีมบอกว่าก็เหมือนกับเวลามีคนมาเยี่ยมบ้านเราเนาะบ้านเราถ้าบ้านเรามันดูรกๆดูไม่สะอาดดูไม่สกปรกดูแบบไม่น่าเข้าเยี่ยมเนี่ยเราก็คงไม่เคยอยากให้ใครเข้าบ้านเรางั้นการให้เขามาดูงานเนี่ยหรือการส่งเข้าประกวดเนี่ยง่ายๆคือเป็นการเคลียร์บ้านเราให้สะอาดขึ้นให้ดูงานหรือมีอะไรที่เราคิดว่าเป็นจุดที่เป็นตกหล่นที่ยังต้องเอ้ยต้องต้องซ่อมแซมหรือต้องพัฒนาไอ้เนี่ยจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ในส่วนของห้องฉุกเฉินหรือว่าระบบการแพทย์ฉุกเฉินในระบบของโรงพยาบาลระยองดีขึ้นดังนั้นเราก็พยายามส่งประกวดตั้งแต่ได้รับรางวัลก็บอกว่าโรงพยาบาลระยองได้รับรางวัลกพลหรือรางวัลเลิศรัฐกับของทางสรพเนี่ยปีเว้นปีเมื่อปีหกสิบเอ็ด หกสิบสามแล้วก็หกสิบห้านะครับซึ่งล่าสุดก็ได้รับรางวัล ผมไม่แน่ใจเขาบอกใช้รางวัลเลิศรัฐของกปลก็คือมัน The Best The Best อีกทีหนึ่งครับก็เป็นของตัวสรพก็อันนี้ก็ได้รับรางวัลที่ที่ต่อเนื่องแล้วก็ได้รับรางวัลเรื่องของข้ามข้ามกระทรวงด้วยก็คือในส่วนของเรื่องเรื่องของชนะเลิศของตัวค่าของแผ่นดิน ก็อันนี้ลงเรื่องของระบบเครือข่าย แล้วก็มีรางวัลเรื่องของตัว disease specific solution เราถือว่าเป็นใน ห้า ที่แรกของประเทศที่ได้รับรางวัลของระบบของการแพทย์ฉุกเฉินนะครับรวมถึง เอช เอ็น เอ เนาะก็น่าจะเป็น สาม ที่แรกของประเทศที่ได้รับรางวัลเรื่องของระวางระบบเรื่องของนวัตกรรม แล้วก็การพัฒนาเนี่ยเป็นภาพเครือข่ายนะครับก็ตอนนี้เรามุ่งเน้นในส่วนของที่เป็นเรื่องของ Advanced เอ นะครับ ทีนี้เนี่ย <coughs> มาดูก่อนเลยว่าอะไรเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ตัวงานของการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยสำเร็จนะครับ ผมมองว่าที่จริงเนี่ยเราเราวางโครงสร้างของห้องฉุกเฉินเราดีแล้ว ผมวางไว้ทั้งหมด แปด ปีเนาะผมทำงานที่มา หก ปี สี่ ปีแรกผมว่าเราทำงานบ้านเราให้ดีก่อน เพื่อให้เป็นต้นแบบให้กับโรงพยาบาลเครือข่ายในสิ่งที่สองที่เราทำระหว่าง สี่ ปีที่กำลังสร้างบ้านเราเนี่ยก็คือเราก็ไปดูบ้านคนอื่น โดยการใช้ระบบการเยี่ยม อี ซี เอส อย่างที่เราเห็นในรูปด้านบนนะครับ ก็เป็นการเยี่ยมเครือข่าย แล้วก็ลงไปดูพื้นที่เครือข่ายจริง ๆ ว่าเครือข่ายเราเนี่ยในโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยเขามีประเด็นอะไรที่เขาพัฒนาแล้วดี มีประเด็นอะไรที่เราดูแล้วน่าเก็บไปใช้ได้ รวมถึงเราไปดูพื้นที่ต่างๆเนี่ยแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้เขา ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการแลกเปลี่ยนที่เราให้เห็นว่าเอ๊ะปัญหาที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยอย่างเช่นบางอย่างที่เขาแก้ไขไม่ได้เนี่ยโรงพยาบาลอื่นที่เป็น sizing แบบเดียวกันเนี่ยเขาแก้ไขยังไงอันเนี้ยเป็นการเปิดโอกาสได้พูดคุยแล้วก็แชร์ประสบการณ์ที่ทำให้งานนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยได้เกิดการแชร์อยู่ในภาพเครือข่าย ซึ่งมันเป็นการเตรียมความพร้อมเครือข่ายและรับรู้ได้ว่าเครือข่ายอีกอนาคตคุณต้องเตรียมมานะว่าโรงพยาบาลศูนย์กำลังเนี้ยกำลังเดินไปทางนี้ นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีอะไรที่คุณจะต้องเตรียมเนี่ยคุณต้องเป็นอย่างไรนะครับอย่างที่สองสไลด์ในส่วนของที่เป็นการพัฒนาเนี่ยถ้าเห็นวงล้อรูปร่างลงมานะครับเราเป็นพัฒนาก็คือวงล้อของเครือข่ายการแพทย์ฉุกเฉินคือ เราดูผู้ป่วยตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเราไม่ได้ดูแค่ห้องฉุกเฉิน เราดูเขาตั้งแต่ระบบการรับรู้ฉุกเฉินก็คือตั้งแต่เขารู้หนึ่งหกเก้าไหมเขาเยี่ยมบ้านหรือว่าการลงพื้นที่จริงๆอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราเข้าไปถึงพื้นที่จริงๆนะครับมาห้องฉุกเฉินหรือมาถึงคนไข้ admit ไปแล้วเนี่ยเราก็ลงไปดูพื้นที่ในห้องผู้ป่วยนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมยังไงคนไข้ต้องกลับไปบ้านเพราะลูกค้าเหล่านี้ก็คือลูกค้าประจำเราก็เป็นวงล้อที่มีโอกาสกลับมาใช้บริการ ซึ่งถ้าเห็นวงล้อถัดมาเราจะใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเนี่ยเข้ามาสอดแทรกกระบวนการดูแลตลอด ซึ่งนวัตกรรมก็เกิดจากการที่เราเข้ามาสรพเนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักที่ช่วยขับเคลื่อนและขยายไปเฟสต่างๆ รวมถึงสุดท้ายเรามองถึงเรื่องการพัฒนาเนี่ยก็คือสู่งานวิจัย ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่ามันทำให้ขับเคลื่อนเรื่องของนวัตกรรมหรืองานต่างๆ ออกไปได้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีความคิดค้นออกมาผลิตผลต่อมาได้อีกนะครับ อันนี้ในส่วนของตัวนวัตกรรมเนี่ยเราขยายเป็นอะไรได้บ้างนะครับ ตัวส่วนล่างเนี่ยอย่างที่เราใช้ก็คือเรื่องของ wristband ในการระบุตัวผู้ป่วย ซึ่ง point อันแรกๆก็คือเราเรื่องของลด error เรื่องของการระบุตัวผิดนะครับ แต่ว่าเสร็จเนี้ยเราขยาย phase เป็นอะไรได้บ้าง เราขยาย phase เป็นเรื่องของกลุ่ม fast track และทีนี้นะครับ fast track ก็ได้แก่พวก stroke STEMI sepsis trauma หรือกลุ่ม preterm หรือกลุ่มพวกที่เป็น ไซคายจิตเวชกลุ่มเหล่านี้ก็คือมีความเสี่ยงเรื่องของการระบุตัวผิดได้นะครับ ซึ่ง phase ตัวนี้เราก็ขยายในภาพของโรงพยาบาลแล้วก็เพราะเนื่องจากมันเป็น fast track <coughs> มันเป็นภาพเครือข่ายด้วยใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยเครือข่ายก็ต้องใช้แอปพลิเคชัน หรือว่าตัวโปรแกรมเนี่ยเช่นเดียวกันงั้นก็เนี่ยการขยาย phase ก็เป็นการเตรียมความพร้อมผ่าน network หรือผ่าน พี ซี ที หน่วยงานต่างๆ ก็เป็นช่วยขับเคลื่อนให้เราดังนั้นเนี่ยในภาคของห้องฉุกเฉินผมเองก็ไม่ใช่เป็นหน่วยงานเดียวที่ในขับเคลื่อนแต่การประชุมผ่าน พี ซี ที หรือหน่วยงานต่างๆ ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ตัวแอปพลิเคชัน หรือตัวโปรแกรมต่างๆเอาไปใช้งานได้จริงนะครับ ต่อมาในตัวของขยาย phase นะครับก็อย่างที่เห็นว่าเรามีตัวแอปพลิเคชัน มีตัวเรื่องของการระบุตัวผู้ป่วย มีการลงหัตถการ การ calculate เรื่องของความถูกต้องหรือความเสี่ยง ก็คือเป็นการคัดกรอง triage อันหนึ่งที่ในการที่ขยายไปได้ว่าไอ้การลง vital sign ลงหัตถการต่างๆเนี่ยก็สามารถแบ่งเกรดคล้ายๆเราของบ้านเราใช้ เอส โอ เอส score นะครับก็เป็นการแบ่งเกรดว่าคนไข้อาการหนักเบา หรือว่าอันไหนที่มันต้องมีการ monitoring ในการที่ต้องเข้าไป action ก่อนอันเนี้ยก็ใช้ triage ฉบับเดียวทั้งจังหวัดก็เป็นลักษณะของเครือข่ายที่ว่าโอเคเราใช้เรื่องของม็อบ triage ใช้ของโรงพยาบาลระยอง triage ดังนั้นการ triage พวกเนี้ยก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในจุดของโรงพยาบาลระยองเป็นจุดเดียวกันรวมถึงสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ใช้ระบบ telemed เป็นเครือข่าย แล้วก็นำไปสู่เรื่องของตัว transformation หรือว่าตัว พี เอช อาร์ ซึ่งเรากำลังจะทำในเรื่องของตัวเชื่อมกับระดับประเทศก็คือตัวหมอพร้อม ซึ่งเนี่ยเรามองว่าตัวแอป หรือตัวโปรแกรมเราเนี่ยก็คงเป็นหนึ่งในตัวแพลตฟอร์ม ที่จะไปเชื่อมกับตัวหมอพร้อมระดับประเทศ เราไม่มองว่าเราเป็นแค่ไซโลหรือแค่แอปไต่ขาเดียวอย่างเดียวที่ใช้สำหรับให้โรงพยาบาลแต่เรามองว่าเราควรจะต้องมีการเชื่อมโยงได้นะครับ แต่ก็มีpain point นะครับก็ผมก็เชื่อว่าทุกที่คงเป็นก็คือเรื่องของการเปิด เอ พี ไอ เชื่อมกับ เอ เอส ของโรงพยาบาลซึ่งอันเนี้ยก็เป็นจุดที่เราต้องมาวางแผนในการพัฒนาต่อไปนะครับ อันนี้ได้เห็นได้ว่าในภาพรวมทั้งหมดนะฮะเรารับนโยบายมาในส่วนของที่เป็นทางกระทรวงสาธารณสุขของผมก็จะมีเรื่องของสปชการแพทย์ฉุกเฉินเนาะผลักดันในเรื่องของสสจ แล้วก็เรื่องของอบจแล้วรวมถึงท้องถิ่นนะครับ ก็โรงพยาบาลระยองเนี่ยเป็นจุดที่เหมือนนำเรื่องของตัวคล้ายๆว่า policy ต่างๆเนี่ยมากระจายในเครือข่ายให้รับรู้นะครับแล้วก็นำไปใช้แล้วก็ปรับปรุงนะครับเทคโนโลยีต่างๆ เครือข่ายเองเนี่ยก็จะเป็น feedback กลับมานะครับว่าสิ่งที่น้องเขาหรือว่าทีมที่เราไปใช้เนี่ยมันติดปัญหาอะไรหรือจุดที่คิดว่าพัฒนาเพิ่มได้ก็จะ feedback กลับมา แล้วเราคิดว่าเราเองเราก็จะ feedback กลับเป็นให้โมเดลระดับจังหวัด จังหวัดก็จะนำเสนอระดับประเทศทำให้เป็นโมเดลระดับประเทศได้นะครับโดยที่ฐานล่างที่สำคัญก็คือตัวเรื่องของตัวชี้วัด ตัวเรื่องของงานคุณภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นฐานที่แน่นถ้าแน่นพอเนี่ยก็ทำให้ตัวระบบเรื่องของงานคุณภาพเนี่ยคงอยู่ได้นะครับ อันนี้ได้เห็นว่าตัวที่เราทำเนี่ยข้อมูลเรื่องของตัวเรื่องของ อาร์ เอฟ ไอ ดี เรื่องของการระบุตัวเนี่ยเราก็มีเก็บข้อมูลในส่วนของการใช้งานนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยในห้องฉุกเฉินของอันนี้พูดในของ part โรงพยาบาลระยองนะฮะก็คือมีบุคลากรแพทย์ในห้องหมดเนี่ยหกสิบสี่คนที่ใช้ในตัวนะครับผู้ป่วยในสามเดือนที่เราสรุปมาเนี่ยอย่างน้อยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย รายนะครับแล้วก็มีการทำการทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย อันนี้เราใช้งานมาประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วนะครับก็แนวโน้มการใช้งานในผู้ป่วยในแต่ละปีเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับพันกว่ารายหรือว่า สองพัน กว่ารายและมีการหัดทำการที่มากขึ้นนะครับโดยที่บุคลากรทางการแพทย์ก็ทั้ง อี อาร์ ห้องฉุกเฉินก็ใช้ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของที่เราขยาย phase เป็นอื่นๆนะครับเราก็จะมีเรื่องของทำตัวเป็นเรื่องของ Data Centric เรื่องของ Tracking เรื่องของตัว ทรี อาร์ แล้วก็จะมีบุคลากรในภาคของเครือข่ายในห้องฉุกเฉินที่ต่างๆ ก็ขยาย phase เป็นมากขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน ผู้ป่วยก็ขยาย phase เป็น หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ การทำหัตถการต่างๆก็เป็น หกหมื่น นะครับ ผู้ป่วยที่ผ่านเรื่องของการ tracking อุปกรณ์ต่างๆ ก็ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย รายนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราเป็นพัฒนา phase อันหนึ่งก็คือเราการอุปกรณ์หายห้องจากห้องฉุกเฉิน เช่น steth เครื่องอัลตราซาวด์หรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ราคาสูงเนี่ยก็จะเป็นระบบที่ป้องกันไม่ให้สูญหายจากตัวในส่วนของห้องฉุกเฉินนะครับ ทั้งนี้ยังมีส่วนของในการแจ้งเตือนในผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูงไม่ใช่คนไข้จะหลบหนีออกจากห้องฉุกเฉินหรือว่าคนไข้จิตเวชผู้สูงอายุที่เดินออกฉุกเฉินเนี่ยเราจะมีระบบ tracking ที่ป้องกันไม่ให้ประตูเปิด อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการ alert แล้วก็ป้องกันให้คนไข้หลบหนีหรือคนไข้แบบเดินออกไปโดยที่ยังไม่ได้รับการอนุญาตนะครับ เรามีระบบ เอส เอส Score ที่ alert ตรงส่วนนี้อยู่ด้วยนะครับ ดังนั้นการใช้งานก็แนวโน้มมาเพิ่มขึ้นตอนนี้ก็เป็นหลักเป็นหมื่นนะครับต่อปีนะครับ ก็ต่อมาเราก็พยายาม tracking อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็มีอุปกรณ์ในระบบเนี่ยประมาณ ยี่สิบ เครื่องที่เป็นหลักๆ ผมยกตัวอย่างเช่นเครื่องอัลตราซาวด์เนาะเรื่องของ อี เค จี เอ อี ดี อะไรเงี้ยทั้งต่างทั้งหมดเนี้ยก็คือจะเป็นการที่เราพัฒนาที่เป็น phase ต่อมานะครับ อันที่ต่อมาก็คือเราขยายนอกจากเป็นห้องฉุกเฉินเราขยายเป็นกลุ่มโรคอื่นที่ผมบอกก็มี stroke นะครับตอนแรกเราก็เริ่มในปีประมาณ หกสาม หกสี่ นะครับก็เริ่มพัฒนาก็มีบุคลากรทางการแพทย์คือกลุ่ม stroke unit ก็ใช้ประมาณ ยี่สิบสอง คน ผู้ป่วยก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็หัตถการหัตถการต่างๆก็ประมาณ สองหมื่น นะครับก็เป็นการขยาย phase ในการระบุตัวผู้ป่วยที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นนำสู่เรื่องของ stroke fast track นะครับก็ได้เห็นว่าตอนนี้พอเราขยายเรื่องของตัว fast track แล้วก็ขยายเป็นเรื่องของ network เครือข่ายละทุกหน่วยงานในจังหวัดก็จะเอาใช้ในตัวโปรแกรมนี้เหมือนกัน ก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ ลงทุนที่เดียวนะครับโรงพยาบาลศูนย์ลงทุนให้ แล้วก็ทั้งเครือข่ายเอาไปใช้นะครับ ก็ทำให้เกิดความคุ้มค่าแล้วก็มันเป็นในเชิงระบบเดียว เพราะว่าเรามีpain point เหมือนกันว่าแต่ละที่พัฒนาไม่เหมือนกันการเชื่อม เอ พี ไอ หรือโปรแกรมต่างๆ ก็ทำให้เกิดการส่งข้อมูลอย่างไม่ถูกต้อง แล้วก็มีปัญหาค่าเชื่อมโยงในของตัวโปรแกรมนะครับ อันนี้เห็นว่าเราข้อมูลแล้วก็ใช้มากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปีนะครับ อันนี้ Data ก็อันนี้ก็เป็น บี ไอ ที่ทำให้เห็นง่ายๆเนาะว่าบางทีเราเห็นข้อมูลเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการเอาข้อมูลมาวิเคราะห์เราก็เห็นว่ามีการแจ้งเตือนแพทย์มีการระบบอันนี้ก็จะไปนำเสนอผู้บริหารได้เนาะผมว่าผู้บริหารก็จะเห็นว่าเออโอเคโปรแกรมที่เราใช้เนี่ยมันยัง functional อยู่นะไม่ใช่แบบโปรแกรมที่เราทำแล้วตั้งทิ้งไว้แล้วมีใคร monitoring นะครับ อันนี้ในส่วนของ phase อื่นๆ แล้วก็มีเรื่องของแม่และเด็กนะครับมีการทำ เอ เอ็น ซี เป็นสมุดฝากครรภ์มีการ alert เด็กที่เป็นแบบ preterm หรือว่า newborn ที่มีปัญหาก็ alert รางวัลปลายทางเพื่อเตรียมรับเด็กนะครับอันนี้ก็เป็น phase หนึ่งที่เราขยายในภาพเครือข่ายเช่นกันตอนนี้ก็ปัจจุบันก็เป็น phase ที่กำลังทำอยู่ในปีนี้นะครับก็ตอนนี้ก็มีคุณแม่และเด็กเข้ามาทั้งหมด หกร้อยสี่สิบเจ็ด คนแล้วนะครับก็เป็นภาพเครือข่ายก็เป็นแต่เป็นกลุ่มความเสี่ยงสูงก่อนเนาะแต่ถ้าเกิดสมุดฝากครรภ์ทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นคนที่ฝากครรภ์ทั่วทั้งจังหวัดนะครับ อันนี้ก็จะมองเห็นได้ว่าเราก็พยายามทำเรื่องระบบ alert ในการที่แม่มีความเสี่ยง แล้วก็มีการนำนับ เอ เอ็น ซี มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะมีเรื่องของระบบ ไลน์ โอ เอ นะครับในการช่วย alert ในกรณีที่เราต้อง refer หรือว่ามีกลุ่มโรคหรือมีแลบที่จะต้องระวังนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าเราก็มี ดูแลเรื่องของมีคัดอายุครรภ์ก่อนกำหนดเนี่ยยี่สิบสอง week เนี่ยสี่สิบสามรายประมาณสามสิบเจ็ด week นี้หกสิบหกรายแล้วก็สามสิบเจ็ดเนี่ยยี่สิบรายในกลุ่มที่มีปัญหานะครับ ก็ มองในภาพรวมนะครับก็ถ้ามูลค่าเรื่องของอันนี้ตีโดยคร่าวๆเนาะก็บอกว่าเอ๊ะเราลงทุนหนึ่งครั้งเนี่ยเราคุ้มค่าแค่ไหนแอปหนึ่งล้านบาทบ้างห้าแสนบาทสามแสนบาทบ้างก็คือเรามองง่ายๆว่าหนึ่งคนถ้าเราตายด้วยโรคของ stroke sepsis STEMI trauma หรือ psychosis นะครับ มีค่าดูแลเท่าไหร่ก็ประมาณนี้เลยฮะก็คือถ้าเกิดไม่ตายหรือพิการเนี่ย stroke sepsis เนี่ยก็อ่ะแสนเจ็ดต่อคนสามแสนห้าต่อคน trauma ก็ดูแลประมาณสองแสนอย่างเงี้ยก็คูณไปเลยคุณถ้าเกิดดูแลไม่ดีหรือมีระบบที่ alert เนี่ยก็เป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจที่เสียหายนะครับซึ่งก็ตีไปง่ายๆอย่างสี่สิบหกล้านอย่างเงี้ยโอ้โหก็ มันก็ไม่ได้สี่สิบหกล้านนะสี่ สี่ สี่หมื่นหกพันร้อยล้านบาทอย่างเงี้ยก็เป็นมูลค่าที่ผมมองว่ามันก็เป็นตัวเลขที่เห็นได้ง่ายๆนะครับอย่างที่สองก็คือความมั่นคงหรือความเชื่อมั่นในเรื่องของระยองเนื่องจากเป็นพื้นที่ อี ซี เนาะการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าเออคนไข้หนึ่งคนเนี่ยเราไม่ได้มองแค่ว่านิดหนึ่งหนึ่งหนึ่งนาทีของเราเนี่ยกับหนึ่งนาทีของผู้ป่วยเนี่ยอาจจะหนึ่งนาทีเขาอาจจะมีประโยชน์ทำให้ลดการพิการได้เราจะไม่ได้มองแค่เอ้ยคนไข้ต้องกลับมามีหัวใจเต้นแล้วนะครับในปัจจุบันก็คือง่ายๆก็คือเราต้องการเน้น return to work ซึ่งถือว่าเป็น key point ของเราเลยเราไม่ได้มองว่าเฮ้ยคุณเร็วกว่าแค่ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะมีประโยชน์เรามองถึงเป็นหลักนาทีเนาะสิบนาทียี่สิบนาทีอย่างเงี้ยนึกถึงสมองเราหัวใจเราเราคิดว่าเราไม่อยากให้สมองเราตายกล้ามเนื้อเราตายสิบนาทีหรือยี่สิบนาทีก็มีประโยชน์นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นภาพรวมที่ทำให้มองเห็นว่าในตัวของโรงพยาบาลระยองเนี่ยเราพยายามผลักดันเชิงนโยบายในเครือข่ายแล้วก็นำไปใช้เครือข่าย เราการงานประกวดเนาะเอางานเยี่ยมบ้านให้ให้คนอื่นมาดูดูงานบ้านเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ผลักดันให้ตัวโรงพยาบาลระยองได้ขับเคลื่อนงานให้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่คงทำให้งานของโรงพยาบาลระยองการแพทย์ฉุกเฉินดีขึ้นครับ